ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยรอบดึก และฮานอย EXTRA ของมาดามยู วันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองห้าหกแปด แนวทางคืนนี้วิ่งรูดหนึ่งกับสี่ เจาะหนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง เน้นหนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด เจาะสี่ศูนย์ สี่ห้า เน้นสี่สอง และสี่เจ็ด ชุดสามตัว สามหนึ่งสี่ ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ